ขอเจริญพรโยมๆ วันนี้พระอาจารย์ก็มาที่ สปป.ลาว ก็มีโยมๆ ก็มารอกันเยอะ แล้วก็กลับไปอีกส่วนหนึ่งแล้ว เนื่องด้วยบางคนก็ติดธุระหน้าที่การงาน นี่ก็มีของดีนะโยมนะ เดี๋ยวพระอาจารย์ให้ดูนะ ของดีนะ อันนี้คือความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่โบราณโบราณ หรือว่าของครูบาอาจารย์เคยเล่าประวัติความเป็นมา อันนี้คือหงอนพญานาค หรือว่าก้อนหินที่มันเกิดแบบคล้ายๆ ปกตินี่มันก็จะเป็นหินซ้อนๆๆๆ กันนะ อันนี้นะ ปกติมันก็จะทำแบบนี้ใช่ไหม แต่อันนี้เราก็เก็บไว้หลาย
เก็บไว้แล้วก็เอาปันน้องไป
เนี่ย อันนี้ก็แกะ นี่ อันนี้ก็เป็นเครื่องค้ำของคูณนะโยมนะ อันนี้คือเรื่องตามที่เขาเล่าความเป็นไปเป็นมา มาว่ามีไฟไหม้บ้านเขาโยม พอไฟไหม้บ้านนะ ไฟไหม้ปึ๊บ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  พอมาถึงตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เหมือนแบบว่า คือแบบว่ามันน่าเหลือเชื่อนะ คือมาถึงตัวนี้ปุ๊บ ไฟมอดปั๊บ นี่
ไฟดับ
เออ ไฟดับ ไฟอะไร เขายังบอก โอ้โห เหมือนปาฏิหาริย์ คือแบบว่า อันนี้ก็นี่แหละ เครื่องของเครื่องลี้ลับ หรือว่าเครื่องเป็นมงคลของผู้เฒ่าผู้แก่ หรือว่าของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ไว้ เก็บไว้ หรือว่าของพ่อแม่ มรดกตกทอด ถามว่าเครื่องประเภทนี้นะโยมนะ พระอาจารย์บอกได้คำเดียวว่า คนถามซื้อก็ไม่ขาย เพราะว่ามันหาได้ยากโยม หาได้ยาก เครื่องค้ำของคูณของพ่อแม่เอาไว้ให้เป็นสิริมงคลให้กับบ้าน เป็นสิริมงคลให้กับครอบครัว บางคนได้มีที่พึ่งพาทางจิตใจ บางคนนี่มาถามซื้อ 100 ล้าน 100 ล้าน 1,000 ล้านก็ไม่ขาย มันหายาก มันเป็นของหายากเนี่ย เขาก็เลยไม่ขาย เพราะฉะนั้นครบเนาะ
ໂດຍ ເພິ່ນຍັງວ່າຊິບໍ່ພໍເຫຼືອບໍ່ບຸນເນາະ ສາທຸພະອາຈານ ໂດຍ.
นี่ก็เป็นยันต์หลวงพ่อมหารวย มาเจิมถึงที่ สปป.ลาวนะโยมนะ ซึ่งมีโยมหลายคนก็ยังรอท่าอีกอยู่ที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง อันนี้มาฉันเพลที่นี่ แต่พระอาจารย์ไม่แจ้งในเพจนะ เพราะว่าถ้าแจ้งเนี่ยคงไม่มีที่จอดรถละ เพียง ฟังนะ พร้อมที่จะเป็นเศรษฐีหรือยัง
โดย พร้อมแล้ว
สาธุ
ห้ามทุกข์ห้ามโศก ห้ามทุกข์ห้ามโศก ห้ามโรคห้ามภัยนะ ห้ามเจ็บห้ามจนนะ พร้อมที่จะเป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเนาะ เฮงๆ ปังๆ เด้อ
ถือว่าเป็นบุญนะครับ
ล้านบ้าน อันนี้ล้านบ้านบ่เอาเด้อ เอาล้านเหรียญเด้อ
นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่วัด 13 14 15 กุมภานะครับ 67 ก็จะอยู่วัด 3 วัน วันที่ 16 กุมภา 67 ก็จะเดินธุดงค์แล้วนะครับ ก็จะออกจากวัดลงใต้แล้วที่นครศรีธรรมราชนะครับ ใครเห็นเพจนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็จะเป็นบุญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ สาธุ สาธุ